เอาเรื่องของโลกนั่นแหละมาภาวนา คือเรื่องของโลกทั้งหมดเนี่ยไม่มีหนังสือไม่มีตำรา เราเหตุความจริงที่ประสบการณ์อยู่ขณะปัจจุบันนั้นมาพิจารณาเอาเลย ไม่ยากการพิจารณาโลกไม่ยาก เพราะเราสัมผัสทุกวัน บิณฑบาตทุกวัน บิณฑบาตทุกวัน ไปดูที่บ้านเขาอยู่ยังไงกัน เอาชาวบ้านนั่นเป็นหลักธรรมะทั้งหมดเขาอยู่อย่างนี้อย่างนี้นะดูที่ว่า ก่อนที่เขาจะมีอยู่มีกินมีบ้านหลังหนึ่ง ที่ว่ามาเนี่ยมีความทุกข์ลำบากลำบนแค่ไหน บางคนฆ่ากันตีกันด่ากัน สารพัดสารเพที่จะเป็นไปชาวบ้านเหล่านั้นเอามาชาวบ้านมาเป็นหลักธรรมะ เป็นหลักไปประโยคอีกรูปหนึ่งขึ้นมา เราก็พิจารณาได้ว่าเนี่ยธรรมะมันอยู่ที่บ้าน ที่บ้านคนเนี่ยมีมากเหลือเกินธรรมะ ในหนังสือที่เขียนในตำราเนี่ยมีส่วนย่อยนิดหน่อยเอง แล้วก็ไม่พิสดารด้วยเป็นย่อๆเฉยๆในในหนังสือเนี่ยที่ว่าในไตรปิฎกเนี่ย เป็นส่วนย่อๆเท่านั้นนะไม่ใช่พิสดารนะ ส่วนย่อๆนิดหน่อย อันหลักพิสดารจริงๆนะมันอยู่ที่บ้าน ที่บ้านคนเนี่ยหลักพิสดารจริงๆคือธรรมะอยู่ที่บ้านทั้งหมด ในการบิณฑบาตทุกวันทุกวันไปดูธรรมะที่บ้านเพื่อนำมาปฏิบัติแก้ไขปัญหาตัวเอง จะทำอย่างไรจะเราจะไม่เป็นเหมือนฆราวาสเขา เนี่ยเรามาตัวอย่างให้เขา แล้วคำว่าหลงเนี่ยคำว่าหลงเนี่ยใครเป็นคนหลง ตัวอย่างฆราวาสตัวอย่างบ้านเมืองเราฆราวาสเขาเขาก็หลงเขาอยู่แล้วหลงกันอยู่แล้วเมียหลงผัวผัวหลงเมียหลงลูกหลงหลาน หลงเงินทองกองสมบัติในบ้านเขาก็หลงเต็มที่อยู่แล้ว เราพิจารณาอีกตัวหนึ่งว่าถ้าเราเป็นฆราวาสเหมือนเขาจะหลงเขาเหมือนเขานั่นแหละ ไม่แตกต่างกันเลย เนี่ย รู้ใช่ว่าเรามาบวชอย่างนี้เราจะหลงอีกต่อไปไว้ใจเราเนี่ย มันหลงอยู่เนี่ย มันหลงอยู่แต่ถ้าจะเอาใจข่มใจตัวเองให้ได้ยังว่าเอาเรื่องฆราวาสที่ว่ามันหลงเป็นทุกข์อย่างนี้อย่างนี้มาเป็นหลักอุบายสอนตัวเองให้หมด เหตุนั้นหลักภาวนาก็ใช้ปัญญานะไม่จำเป็นเอาหนังสือที่มีอยู่มาเป็น ข้อต่อรองกันเรื่องทั้งหมดไม่ได้ มันต้องเอาเรื่องฆราวาสเอาตัวจริงนะมาเป็นหลักในการปฏิบัติมาภาวนา มาคุ้นคิดกันมาตรึกตรองกัน มาฆราวาสมันอยู่กันยังไงยังไง แต่ละวันดูที่ว่าเราจินตนาการออกมาได้ว่า ตื่นเช้าขึ้นมา เขาต้องเตรียมตนเตรียมตัวละ หาอยู่หากินวิ่งว่อนตลอดเวลา การทำไร่ทำนาทำโมทำสวนเขาวิ่งตลอดเวลาหาอยู่หากินช่วงสิ่งกัน ตัวอย่างเราก็มีส่วนหนึ่งละเราไม่ได้ไปหา ทำงานแต่เราไปขอเขากินนะอันนี้อย่างหนึ่ง ไปขอเขาเขาก็ให้มา เนี่ยก่อนเขาให้มาเรามาเนี่ยทั้งที่ว่าเขา เราไม่ซื้อเขาไปตางเดียวเขาให้มาอาหารเท่านี้เราก็พอใจ พอใจละชีวิตเราอยู่ได้แค่ ปั้นข้าวปั้นหนึ่งแล้วก็อยู่ได้ชีวิตเรา เราไม่ต้องเรียกร้องจากเขามากอะไรนักหนา มันได้แค่นี้ก็ บุญเหนือเหนือหัวเราได้มาอย่างนี้ นี่เราไปฟังแล้วไปบิณฑบาตไปหาเอาธรรมะที่ว่ามาเนี่ยมาปฏิบัติแก้ไขปัญหาตัวเอง นี่หลักภาวนาอยู่ที่นี่ไม่ใช่ว่าอยู่ตามหนังสือ เวลามีปัญญาพิจารณาอยู่บ่อยๆเนี่ยมันจะแตกฉานออกมาอย่างนี้ มันกว้างขวางพิสดารเหลือเกินเรื่องการภาวนากับชาวบ้านคน เพราะฐานะของคนชาวบ้านทำไมไม่เหมือนกัน ในบ้านหลังนี้ทำไมบ้านใหญ่หลังโตโหฐาน เออบุญก็ส่วนนี่ก็พิจารณาบุญเข้าไป หลังนี้เป็นยังไงเนี่ยเอออันนี้เขาบุญน้อยไปเว้ยบ้านไม่สมควร บุญเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไปเนี่ยพิจารณาบุญก็ไปได้พิจารณาบาปได้เลย มีคนเราเกิดมากรรมไม่เท่าเทียมกัน ฉะนั้นอยู่การบิณฑบาตที่ภาคทุกวันเนี่ยส่วนมาก ถ้ามีปัญญาสักนิดหนึ่งอาจจะคิดได้เรื่องนี้